ประโยคภาษาเยอรมันง่ายๆฝึกทุกวันเก่งแน่นอนฉันกระตือรือร้น i Hb b e r i n b e g r a d ฉันจริงใจ i Hb b e i n e e r l i h ฉันใจกว้าง i Hb n g r o ß z ü g i c ฉันมีน้ำใจ Hb r ü h k s i s v o l l ฉันมีอารมณ์ขัน H-been who more fall ฉันโกรธ H-been sour ฉันยิ่งดีอยู่ H-been knock guns ฉันแข็งแรง H-been g e s u n d ฉันกล้าหาญ H-been m u t i x ฉันมีวินัย H-been discipline d แล้วพบกันใหม่ b i h better 接。